สวัสดีเพื่อนๆชาว PokerSpace ทุกคนนะครับ การเล่นทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์ไม่ว่ายังไงเราก็คงหนีไม่พ้นการเล่นแบบ short stack นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเล่นแบบ turbo hyper turbo หรือพวก spin and go ต่างๆ ซึ่งโป๊กเกอร์นั้นมันเป็นเกมระยะยาวครับ พอเราได้เจอสถานการณ์แบบนี้บ่อยๆ แน่นอนครับว่ามันจะมีผลต่อ win rate ของเราในระยะยาวอย่างมากหากว่าเราเล่นได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสถานการณ์ในการเล่น short stack ด้วยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเริ่มจาก preflop range ครับ อี วี ของ Short Stack ส่วนใหญ่ก็จะมาจาก Preflop Range นี่แหละครับ ไม่ว่าการเลือก hand ที่จะมาใช้ Raise First In หรือ three bet Shove ต่างก็มีผลอย่างมากสำหรับ Win Rate ในระยะยาวครับ ซึ่งการจะเลือก range ที่เหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ ก็จะมาจากประสบการณ์ของเรา การลองผิดลองถูก หรือศึกษาจากคนที่เก่งและนำมาปรับใช้ด้วยตัวเองครับ ข้อ สอง เราต้องเลือก hand ที่เล่นต่อ post flop ได้ดีครับ เวลาเราเป็น short stack นะครับ ลองคิดดูว่าพอ Open Raise เข้าไปตรง flop หน้าตักก็จะเหลือนิดเดียวแล้ว เรียกได้ว่าแทบจะ all in กันตรง flop หรือ turn กันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเลือก hand ที่สามารถไปต่อหลังจาก flop ออกได้ดีครับ ส่วน hand ที่เล่น post flop ยากๆ อย่างพวก pocket pair เล็กๆ หรือพวก เอ เอ็กซ์ ส่วนใหญ่จะเน้นวิธีการเล่น all in pre-flop มากกว่า เพื่อที่จะรีดประสิทธิภาพของ hand ออกมาได้เต็มที่มากที่สุดครับ ข้อ สาม อย่า shove มากเกินถ้า stack ยังพอเล่นได้อยู่ หลายคนเวลาเหลือประมาณ ยี่สิบห้า Big Blind ก็อาจจะเริ่ม Open Shove ด้วยพวก เอ เอ็กซ์ กันแล้ว ซึ่งก็อาจจะทำได้ในบางสถานการณ์ แต่โดยรวมแล้วเราจะชนะน้อยแต่เสียมากสักกว่าครับ เราอาจจะ all in ขโมยได้ทีละ สองถึงสาม Big Blind แต่ถ้าอีกฝ่าย call มาทีเราก็หมดหน้าตักแล้วครับ และเสี่ยงที่จะออกจากทัวร์นาเมนต์ไปอีกด้วย เพราะฉะนั้นด้วยหน้าตักประมาณนี้เรายังสามารถ Open Raise ปกติเพื่อขโมยได้อยู่นะครับ ข้อ สี่ อย่าเล่น Passive จนเกินไป มือใหม่ส่วนมากเวลาเล่น short จะเล่น Passive เกินไป และรอแต่ premium hand เวลาเป็น short stack ถ้าเป็นสถานการณ์ช่วง bubble ก็พอจะเข้าใจได้นะครับ แต่หลายครั้งที่เรา passive มากเกินไป จะทำให้เราเป็นฝ่ายเสียชิปซะมากกว่าครับ อย่างเวลาเราเป็น short stack อยู่ตำแหน่ง big blind หลายคนก็อาจจะยอมหมอบมากเกินไปไม่ค่อย defend จนทำให้อีกฝ่ายขโมยชิปเราได้แบบสบายๆ ซึ่งตรงนี้เราก็แก้ด้วยการ call หรือ re-raise มากขึ้นครับ ส่วน hand ที่จะเลือกมาใช้ในการ defend นั้น หากจะให้ดีเราต้องศึกษาเพิ่มเติม เพื่อหาว่า hand ไหนจะช่วยให้เรามี win rate เยอะที่สุดครับ ข้อ ห้า เตรียม bankroll ให้ดี การเล่น short stack มันดีอยู่อย่างหนึ่งครับ คือมันจะช่วยลดข้อได้เปรียบของคนที่เก่งกว่า เวลาเจอกับเรา เพราะเราจะไม่ได้เล่น post flop ท่ายากๆเยอะ ซึ่งแน่นอนว่าพอเราไม่ได้ใช้ทักษะเยอะ bankroll เราก็อาจจะเจอกับความผันผวนที่มากขึ้นเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นใครเป็นสายเทอร์โบหรือสาย hyper ก็ควรจะเตรียม bankroll ไว้เยอะกว่าปกตินะครับ เรื่อง short stack ในทัวร์นาเมนต์ก็คงจะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เราก็จะเน้นไปที่การศึกษา preflop เยอะมากครับ ยิ่งเราศึกษาได้เยอะมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งได้เปรียบคู่ต่อสู้มากเท่านั้นครับ และแน่นอนว่าแชมป์ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆก็คงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนครับผม
ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้อัปเดตเทคนิคใหม่ๆจากเรา และเพื่อนๆสามารถติดตามเราได้ทาง Line at pokerspace dot co และทาง Facebook pokerspace dot co ด้วยนะครับ